สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ใครชอบกินทาร์ตไข่บ้างนะคะเพื่อนๆ วันนี้บีจะทำทาร์ตไข่แบบสำเร็จรูปนะคะ อันนี้บีซื้อมาจากห้างนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บีซื้อทาร์ตไข่แบบนี้มาจากห้าง แล้วก็ ซื้อ น้ำสำเร็จ น้ำปรุงสำเร็จของทาร์ตไข่เนาะ ซื้อมาจากห้างเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะเพื่อนๆค่ะว่าซื้อมาแบบนี้ จะอร่อยแค่ไหนเนาะเวลาเราทำ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่บีดซื้อมาเนาะ ก็ใส่ถุงมือแป๊บนึงนะคะ ถ้าทำกับข้าวไม่ใส่ถุงมือแล้วรู้สึกไงก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนค่ะ บีจะใช้ทาร์ตไข่สำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะเอามาทำแบบนี้ค่ะ ขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงดังเนาะ เราจะเอาออกมาวางไว้ให้เอาออกจากตู้เย็นนะคะ พิมพ์ของทาร์ตไข่เนี่ยเขาจะอยู่ในช่องฟิตนะคะ เขาจะไม่ได้อยู่ในช่องตู้เย็นธรรมดา ทีนี้อันนี้บีดเอาออกมาไว้ช่องตู้เย็นธรรมดานานแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อคืน ก็จะ อันนี้ถุงนี้ถุงหนึ่งมีประมาณกี่ใบ เดี๋ยวบีดจะนับให้ ข้างละ9ใบ ถุงหนึ่งก็จะมี18ใบเนาะถ้วยนี้ ถ้วยพิมพ์ทาร์ตไข่นี้เนาะ เพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยทำลองทำดูนะคะ เหมือนบีดเนี่ย แต่ว่า เครื่องปรุงสำเร็จกับทาร์ตตัวนี่เขาก็จะ มี ราคาแพงนิดนึงเนาะแพงค่อนข้างแพงนิดนึง แพงแต่ถามว่าเวลาเราไปซื้อตามห้างอะถ้วยละ25 บาทนะคะเพื่อนค่ะ บางที่ถ้วยละ30 บาทนะคะทาร์ตไข่ บางที่ถ้วยไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ บีชอบกินทาร์ตไข่ พอชอบกินทาร์ตไข่เราก็ต้องสรรหาว่าเราจะทำยังไงเรา จะซื้อแบบไหนกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะเพื่อนๆขอใส่ถ้วยนี้ ใส่แบบนี้ค่ะเพื่อน ใส่ไปเลยค่ะ เราต้องให้เขาหายเย็นก่อนนะคะ เพื่อความกรอบเนาะ วันนี้บีจะทำให้หมดเลยค่ะ อันนี้จะเบียดใส่ให้หมดเลยค่ะ เป็นตายไม่ว่ากัน <laughs> ถ้วยจะตะแคงหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร จัดเรียงใส่เลยค่ะ คุณผู้ชมบีดว่ามันถ้วยเล็กไปอะ <laughs> โอ้ย เอาใบนี้ก็แล้วกันเนาะ เราทานได้จุใจมากกว่าเราซื้อเขาเนาะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จานไม่ค่อย balance เลยค่ะ ขอโทษที ขอโทษขออภัย อันนี้ก็ยังไม่แบนอีก ถ้าจานเป็นโค้งๆแล้ว ทาร์ตไข่จะเอียงนะคะ ขออภัย โอเค ได้พอดีสวยงามค่ะ บิดได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะ ใส่เนาะ นี่ มองเห็นไหมคะ ขออภัยนะคะ บิดตั้งกล้องยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ ขออภัยเสียงดังนะคะ เดี๋ยวบีจะขอกรอกน้ำในถุงนี้เนาะ น้ำเครื่องปรุงสำเร็จเขาใส่ในขวดนี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ พอได้น้ำแบบนี้แล้วเนาะ บีจะใช้ช้อนค่ะ เอาช้อนแบบนี่นะคะ ช้อนพลาสติกนะคะ ตักนะคะ เบื้องต้นใส่ถ้วยละ1ช้อนก่อนนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ งั้นเราจะกะไม่ถูก ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะแบบนี้ ถุงหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทนะคะ ถุงที่น้ำปรุงสำเร็จเนี่ยค่ะ โอ้ยหยดแล้ว ใส่ไปเลยค่ะ เบื้องต้น1ช้อน1ช้อนเนาะ พอครบ1ช้อนแล้วเราก็มาหยอดใส่อีกค่ะ หยอดไปเรื่อยๆ ให้แต่ละถ้วย balance กันเนาะ กับน้ำที่เรามีอยู่ ท่านใดที่ไม่ต้องการ จะทำแบบ จะซื้อน้ำสำเร็จเนี่ย ก็สามารถทำเองได้นะคะ ส่วนผสมก็ มีไข่ มีวิปครีมนะคะ มีนมสดนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่บีด ไม่สะดวกที่จะไปซื้อแบบนั้นแล้วมานั่งทำเนาะ เพราะว่าวิปครีมขวดนึงก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ไม่หมดบีดก็เสียดาย บางทีบีดไม่ได้ใช้ต่อเงี้ยค่ะ ถุงเนี่ยค่ะ ถุงบรรจุถุงหนึ่งของน้ำปรุงสำเร็จเนี่ยค่ะ ต่อ2แพ็คนี่จะพอดีพอดีเลยสำหรับบีดว่านะ อันนี้นะถ้าบีทำแบบนี้ขายชิ้นละ30นี่ก็แบบ บีดกล้าซื้อกินเลยค่ะ บอกตรงๆ คือบีดเคยซื้อกินแล้วก็ในห้างก็ไม่ได้ว่าอร่อยมากมายแต่ว่าแพงมาก ชิ้นเล็กนิดเดียวเงี้ยค่ะ เช็ดออกก่อนเนาะ ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวบีดขอเอา ทั้งหมดนี้ไปใส่เตาอบแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สีสันของทาร์ตไข่เราจะเป็นอย่างไรน่าทานไหมนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะบีดยกออกมาจากเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะร้อนๆเลยค่ะเห็นไหมคะนี่ ฟูๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอุ้ยหัวร่วงเนาะนี่ค่ะ บีดยกออกมาจากเตาอบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ สวยไหม ฟูๆแล้วก็ น่าอร่อยมากนี่ค่ะ สวยมาก อันนี้ร้อนๆอยู่นะคะ <laughs> ขออภัยที่วางแรงนะคะ อันนี้บีดก็จะอบแบบอีกระดับหนึ่งเนาะ ให้เขาออกเกรียมๆนิดนึงเนาะนี่ค่ะ สวยค่ะสวยฟู อันนี้เขายังร้อนอยู่เนาะเดี๋ยวบีดจะ ถือขึ้นมาให้ดูนะคะ ชัดๆเนาะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนขาฟูแบบนี้เลยนี่กรอบเหมือนพายนะคะ กรอบแป้งข้างนอกกรอบเหมือนพายแล้ว ทานแล้วได้รสชาติแบบทาร์ตไข่เต็มๆนะคะแน่นๆเลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ย บีดเอาออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะทาร์ตไข่อร่อยๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม บีจะตักให้ดูนะคะ ว่าน่าอร่อยแค่ไหน นี่ค่ะไข่เด้งๆเลยค่ะเห็นไหมไข่เด้งเลย อร่อยมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขออภัยนะคะกล้องไปทางนึงคนไปทางนึง นี่อร่อยมากเลยค่ะทาร์ตไข่มากมากค่ะใครก็ทานทาร์ตไข่เนาะ นี่ค่ะ